แชมป์ประจำเสาร์ที่ 23 ธันวาคม 2566
ว่าต้องทำให้ได้ด้วย
แหมตอนนี้ครับวงในพยายามตีโอ้โห
อยู่ที่ค่ายแฟร์เทคที่พัทยาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับดูครับดูหน่วยก้านดูกล้ามเฉยเบียดไปเรื่อยนะฮะ ประสบการณ์ในการ
ทักษะแต่ละคนครับโอ้โหมาแล้วครับหมัดวงในรวบมาตี ยังตีไม่ได้นะครับไทยงานเล ยังดูมีเสียหลักครับตามเข้าไปแล้วครับไทยงานเลหมัดมาแล้วโอ้โหแต่ว่าวงในครับมอนยันหลักใส่กันแหล่เลยครับตั้งแต่ยกแรกครับเอาโดนหมัดซ้ายครับ ซินดี้ไม่สะเทือนโอ้โหมีงัดศอกไปอีกแล้ว ชิงจังหวะลุยก่อนเลย เอาทีบซ้ายโอ้ตอนนี้ครับแลกเป็นแลกครับลุยเป็นลุยแล้ว โอ้แลกกันผู้ดูผู้พันครับ โอ้โห
เกม โอ้โหอ้าวตอนนี้เกมเปิดเต็มตัวแล้วนะครับแต่เดินเข้าหากับไทยงานเลย ว่า ต่อยซ้ายต่อยขวาบุกแหลกเลยครับไทยงานเลยหลังจากที่มีแผลแตกในช่วงของยกที่หนึ่ง
แข้งขวาของซินดี้ครับ ตอนนี้ลืมความเจ็บลืมความปวดไปสิ้นเลยครับไทยงาน
จังหวะตั้งกำแพงหน้าศอกมาอีกแล้วครับศอกซินดี้นี่ถือว่าโอ้โหไทย
ซินดี้โอ้โห
เข้าไป
โอ้โหออกอาวุธนี่แทบจะไม่
เลทั้งปลุกทั้งปลอบทั้งกระตุ้นนะครับที่จะให้ไทยงานเลฮึดไปทั้ง
ไทยงานเลอยากได้ลูกเสือก็ต้องบุกเข้ามาหาถ้ำเสือครับเอ้าฮุกซ้ายครับ อะไรก็ยังเป็นไปได้นะครับมวย3ยกครับอยู่ที่ความฮึดอยู่ที่ความฟิตอยู่ที่จิตใจของนักกีฬาครับ โอ้งัดศอกเลยนะครับซินดี้ครับโอ้กระจิกกระจายก็จะเปิดให้เปิดเกมบุกตั้งแต่นาทีแรกของยกแรกนะครับจนถึงตอนนี้ยังไม่ยอมหยุดกันครับ ไปดูไฮไลท์ยกที่แล้วครับโอ้ก็ถือว่าออกอาวุธได้สนุกเลยครับนี่ครับอัปเปอร์คัตขวานี่ทีมงานนี่เฮตึมเลยครับ โดนไปเต็มๆแต่ว่ายังไม่เป็นไรนะครับ
ครับ
ใจสู้จริงๆ
แต่ที่แน่ๆนี่2แผลแน่นอนครับสำหรับทางด้านของไทยงานเลทั้งคิ้วซ้ายคิ้วขวาเลยครับโดนศอกเข้าไป
โอ้โห
Corner ยินดีด้วยนะครับสำหรับผู้ชนะ